ก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับว่า วิธีการตั้งนาฬิกา scoopy i 2021 ตั้งยังไงนะครับ แล้วก็ทำยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะมาทำให้ดูนะครับ ก็ สมมุติว่าแบตหมดเนาะถ้าแบตหมดแล้วเราถอดแบตถอดอะไรไปชาร์จเนี่ย นาฬิกามันก็ อาจจะเพี้ยนไปนะครับ ก็ต้องตั้งใหม่นะครับ ตั้งใหม่ตั้งยังไงนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจ นี่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจตอนนี้เป็นรถใหม่นะ นี่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็เห็นปุ่มตัวนี้ไหมครับ ตรงเรือนไมล์นะครับ กดค้าง นะครับ แล้วก็รอให้ชั่วโมง เห็นไหมเลขชั่วโมงกระพริบแล้วนะครับ ถ้าเลขชั่วโมงกระพริบ ให้กดเลือกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 12:25 ก็ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้เวลานะครับ นาฬิกาตัวนี้มันจะถึงแค่ 12 นะครับ จะไม่มี 13 14 15 นะครับ 12 นะครับ พอได้ 12 เสร็จแล้ว นะครับ ก็กดค้าง กดตัวนี้ค้าง ทีนี้นาทีก็จะกระพริบ เห็นไหมครับ พอนาทีกระพริบเสร็จแล้ว ก็กด หานาทีเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ อย่ากดค้างนะครับ ถ้ากดค้างมันก็จะเปลี่ยนไปที่อื่นเลยนะครับ ก็ใครเวลาเท่าไหร่ก็ตั้งไปเท่านั้นนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ก็ปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไหมครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ นี่ นะครับ <coughs> นะ ก็จะเป็นเวลาที่ผมตั้งไว้ให้เรียบร้อยเห็นนะครับ กดค้างนะครับ กดค้าง แล้วก็เลือกเวลา ตามที่เราต้องการ พอเราเลือกได้เสร็จเลยปุ๊บ ก็กดค้างต่อ ให้นาทีกระพริบทีนี้นาทีกระพริบแล้ว ก็กดให้ได้ แล้วก็กดค้าง เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดู ตัวนี้คือทิปนะครับ ทิปถ้าเกิดว่านี่มัน 0.3 เนาะ ถ้าทิปมันมีไว้เราจะลบนะครับก็กดค้างไปเลย เป็น0แล้วนะครับ ทีนี้ก็ จะมาดู ค่าไอ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับนี่นะครับกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะ AVG นะครับนี่ แค่นี้นะครับ total ก็ให้อยู่หน้า total นะครับก็จะเห็นว่าเลขกิโล นะครับก็พันโลแรกถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับ ก็แค่นี้นะครับง่ายๆสั้นๆนะครับก็ สำหรับใครที่อยากตั้งเวลาเองนะครับก็สามารถตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ นี่นะครับ scoopy 2021 นะ นี่นะครับตัวนี้ตัวธรรมดานะครับ ก็ทำเองได้นะครับให้ทำที่บ้านทำเองได้นะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ทำได้หมดเลยนะครับง่ายๆไม่ได้ยากนะครับ สวัสดีครับ